สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเรียนเรื่องการแก้อสมการ exponential นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงการแก้อสมการ exponential ให้เรียนมาทบทวนการแก้สมการ การแก้อสมการก่อน การแก้อสมการใครจำได้จำได้ไหมคะทำไง การแก้อสมการเช่นอะไร เมื่อเราพูดถึงอสมการเรานึกถึงก่อน อสมการนึกถึงอะไร ประโยคที่มีเครื่องหมายอะไร มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ ประโยคที่มีเครื่องหมายเหล่านี้เราจะเรียกมันว่าอสมการนั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้การแก้อสมการ อสมการเนี่ย เช่นครูบอกว่า x มากกว่า ห้า ถามว่า x มากกว่า ห้า มีคำตอบกี่ตัวคะนักเรียนรู้ไหมมีกี่ตัว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ได้หมดเลย ห้าจุดห้า ได้ไหม ห้าจุดหนึ่ง ได้ไหม ได้หมดเลย ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์พูดถึงอสมการ ดังนั้นในการที่เราจะตอบคำถามของอสมการ เราจะตอบได้หลายรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง ตอบในรูปของเส้นจำนวนจำได้ไหม การเป็นเส้นจำนวนถ้ามากกว่าแสดงว่าทำไมคะ โปร่งหรือทึบ โปร่งนะคะ แต่ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับห้า แสดงว่าวงกลมนี้ต้องทำไมและ ทึบ เมื่อไหร่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มากกว่าคือไปทางไหน ไปทางขวา อันนี้ก็เหมือนกันไปทางขวา หรือแบบที่สองตอบอยู่ในรูปของอะไร ช่วง จำได้ไหมคะ ช่วง ช่วง มีช่วงเปิด ช่วงปิด ช่วงเปิดวงเล็บแบบนี้ ช่วงปิดวงเล็บแบบนี้จำได้ไหมคะ ช่วงปิดใช้แบบเจาะจง มีเครื่องหมายเท่ากับ เจาะจงที่เลขห้า เอาห้าด้วย ต้องใช้ช่วงปิด แต่ถ้าช่วงเปิดคือไม่เอาเลขห้า อย่างอันหนึ่ง อันที่หนึ่งเนี่ย x มากกว่าห้า เอาห้าไหมคะ ไม่เอา ดังนั้นก็คือช่วงเปิดตั้งแต่ใคร ห้า ไปจนถึง infinity infinity เนี่ยเราไม่รู้ว่าค่ามันคือค่าอะไรมากแค่ไหน ดังนั้นเราจะต้องใช้ช่วงเปิดนะคะ ในขณะเดียวกันฝั่งนี้ใช้อะไร ช่วงปิด ตั้งแต่ห้าใช่ไหมคะ ไปจนถึงใคร infinity แบบที่สาม แบบที่สาม เราจะตอบอยู่ในรูปของเซต นะคะ ตอบอยู่ในรูปของเซต ทำยังไงตอบในรูปของเซต ก็คือ x โดยที่ x ทำไม มากกว่าห้านั่นเอง อันนี้ก็อะไร x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับห้า ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่โจทย์ความเป็นอสมการ คำตอบของเราจะตอบอยู่ในสามลักษณะนี้แหละ แล้วแต่ว่าเราจะตอบในรูปแบบไหน แล้วแต่ว่าโจทย์จะถามยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูการแก้อสมการ สอง เอ็กซ์ มากกว่าหก สอง เอ็กซ์ มากกว่าหกเราแก้ยังไงคะการแก้อสมการก็เหมือนการแก้สมการนั่นแหละกระทำอะไรกระทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งหรือย้ายไปฝั่งตรงข้ามในเครื่องหมายตรงข้ามใช่ไหมอย่างนี้เราอยากรู้แค่ x ใครไม่ต้องการสอง สองทำอะไรกับ x อยู่คูณย้ายมาทำไมคะหารเพราะฉะนั้นได้ x มากกว่าสาม คำตอบคือสามมากกว่าวงกลมโป่งไปทางขวานั่นเอง ต้องมีหัวลูกศรด้วยนะเพราะบ่งบอกว่ามันยังมีอีกมากมาย เราตรวจสอบคำตอบจริงไหม x มากกว่าสาม สามเอาไหมไม่เอา สองทำไมถึงไม่เอาสามถ้าสองคูณสาม สองคูณสามได้ใครหก หกมากกว่าหกจริงไหมคะไม่จริงผิดดังนั้นหกใช้สามใช้ไม่ได้ มากกว่าสาม สี่อ่ะสี่มากกว่าสามไหมมากกว่าสี่คูณสองได้แปด แปดมากกว่าหกจริงไหม จริงเห็นไหมคะอันนี้เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ ในขณะเดียวกันถ้าคุณครูบอกว่าโจทย์เป็น สอง เอ็กซ์ มากกว่าหกล่ะลูก สอง เอ็กซ์ มากกว่าหกอ้าวแก้หกทำไมหารด้วยลบสอง ลบสองย้ายมาหาร เราจำได้ไหมว่าเรามีเทคนิคอยู่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม การแก้อสมการเมื่อไหร่ก็ตามจำนวนที่นำมาคูณหรือนำมาหารเป็นจำนวนเต็มลบอสมการจะทำไม กลับด้านจำได้ไหมอ้าวดาวไว้เลย การแก้อสมการ ถ้า ถูกคูณ หรือ ถูกคูณหรือหาร ด้วย จำนวน เต็มลบอสมการจะ กลับด้านอันนี้ต้องจำไว้เลยนะคะใช้ยาวเลยจนปริญญาโทปริญญาตรีเลยเพราะฉะนั้นอสมการเปลี่ยนเป็นตรงข้ามทันที ดังนั้น x น้อยกว่าลบสามอ้าว มีลบสามน้อยกว่าคือมาทางซ้าย น้อยกว่าแบบไม่มีที่สิ้นสุดใส่หัวลูกศรตรวจสอบจริงไหมน้อยกว่าลบสาม แทนลบสามก่อนได้ไหม ลบสามมากกว่าหกอ้าวแทนเลย ลบสามคูณลบสองได้หก หกมากกว่าหกจริงไหมไม่จริงผิด น้อยกว่าลบสามก็ต้องใครลบสี่ ลบสี่จริงไหมลบสี่คูณลบสองลบคูณลบเป็นบวกกลายเป็นแปด แปดมากกว่าหกจริงไหมจริงเห็นไหมคะเราจะพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแก้อสมการโดยการหาจำนวนมาคูณหรือหารด้วยจำนวนเต็มลบเมื่อนั้นอสมการจะต้องกลับด้านนะคะอ่ะทีนี้มาดูของเราการแก้อสมการ exponential อสมการ exponential ก็คืออสมการที่เขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังสาเหตุที่มันอยู่ในเลขยกกำลังก็มันเป็นสมการ exponential นั่นแหละ โดยที่มีฐานเป็นค่าคงตัวและเลขชี้กำลัง เป็นตัวแปร รูปทั่วไปของสมการ exponential คือ y เท่ากับ a ยกกำลัง x นั่นเองจำได้ไหม โดยที่อะไรด้วย โดยที่ a มากกว่า ศูนย์ แต่ a ต้องไม่เท่ากับ หนึ่งจำได้ไหมคะ อันนี้รูปทั่วไปเนาะะการแก้สมการ exponential ที่มีฐานเท่ากัน สามารถใช้สมบัติการเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด เมื่อเพื่อกำจัดฐาน อสมการที่เหลือจะไม่เป็นอสมการ exponential จึงแก้อสมการเพื่อหาคำตอบได้ ดังนั้นการที่เราจะแก้อสมการเราก็เอาความสัมพันธ์ของฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดมา ถามว่าฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดเกิดจากอะไรจำได้ไหมจำได้ไหมใครจำได้ จากรูปทั่วไปเนี่ยบอกว่า y เท่ากับ a ยกกำลัง x มีข้อแม้ว่า a ต้องทำไม มีข้อแม้ว่า a เอา a โอ้ยใหญ่เป้งอืมอันนี้ศูนย์อันนี้หนึ่ง a ต้องมากกว่าศูนย์คำว่า a มากกว่าศูนย์ครูก็วงกลมศูนย์โป่งถูกไหมไม่เอาศูนย์นี่แบบนี้ถูกไหมคะ นี่คือ a มากกว่าศูนย์แต่ว่าทำไมอันนี้บอกต้องไม่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงที่เป็นหนึ่งคุณครูต้องทำไมคะลบ ตรงที่เป็นหนึ่งเอาไม่ได้เพราะเขาบอกห้ามเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงหนึ่งต้องเป็นวงกลมโปร่งส่งผลให้เกิดช่วงกี่ช่วงสองช่วงนี่ช่วงสีเขียวเห็นไหมคะกับช่วงสีแดงนี่ทำให้เกิดเป็นสองช่วงช่วงแรกเราจะเรียกมันว่าอะไร a ที่มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งใครก็ตามอยู่ในอันนี้จำได้ไหมฟังก์ชันเป็นยังไงลดลงเรื่อยๆจำได้ไหมคะลดลงเรื่อยๆในขณะเดียวกันถ้า a มากกว่าหนึ่งฟังก์ชันมันทำไมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจำได้ไหมคะเออเราเรียนมาแล้วในเรื่องแรกของบทนี้เลยเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งแบบนี้ทำไมคะเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดฟังก์ชันลดเมื่อเป็นฟังก์ชันลดแสดงว่าอสมการต้องทำไมกลับด้านถูกต้องนี่ไงเขาบอกว่า a กำลัง x หนึ่งจะมากกว่า a กำลัง x สองก็ต่อเมื่อ x หนึ่งต้องน้อยกว่า x สองเห็นไหมคะอสมการมันจะกลับด้านเห็นไหมนี่คล้ายกันเลยอสมการกลับด้านแต่ถ้า a มากกว่าหนึ่งฟังก์ชันเพิ่มเพิ่มอยู่แล้วเพิ่มถ้ามากกว่าอยู่แล้วก็ต้องมากกว่าด้วย a กำลัง x หนึ่งมากกว่า a กำลัง x สองแล้ว a กำลัง x หนึ่งต้องมากเอ้ย x กำลัง x หนึ่งต้องมากกว่า x สองในขณะเดียวกัน a กำลัง x หนึ่งน้อยกว่า a กำลัง x สองก็ต่อเมื่อต้องอะไรคะอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า x หนึ่งต้องน้อยกว่า x สองนะคะ อ้าวเรามาดู จากตัวอย่างจงหาเซตคำตอบของอสมการนี้ เราก็แก้ธรรมดาปกติเลย เหมือนเดิมทุกประการ สองกำลังใครเนี่ย x บวกสามมากกว่า สิบหก สิบหก เกิดจากอะไร สิบหก สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ ได้ สองกำลัง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ สองกำลัง x บวกสามมากกว่า สองกำลัง สี่ ได้ยัง ได้แล้ว ดังนั้น x บวกสามมากกว่า สี่ ย้ายใครไป ย้ายสามไปบวกย้ายไปลบ ดังนั้น x มากกว่า หนึ่ง เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว คำตอบ หนึ่ง มากกว่าโป่งไปทางขวา แต่โจทย์บอกให้ตอบเป็นรูปของอะไรคะ เซต เพราะฉะนั้น x โดยที่ x มากกว่า หนึ่ง เป็นคำตอบที่หนึ่ง เสร็จแล้ว ยากไหม ไม่ยากเนาะ หรือใครจะตอบให้ครบสามแบบเลย ตอบแบบช่วงด้วยได้ไหม แบบช่วงก็คือตั้งแต่ใคร อ้าวหรือเอาแบบช่วงด้วยก็คือตั้งแต่เปิดหนึ่งไปจนถึง infinity นั่นเอง เนาะไม่ยากเนาะ เราจะอสมการกลับด้านก็ต่อเมื่อทำไมคูณหรือหารด้วยจำนวนเต็มลบอ้าวข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่าไง หนึ่งส่วนห้า x กำลังสอง มากกว่าห้ากำลังลบ x ทำไงคะ ย้ายขึ้นไปไหม อ้าวย้ายขึ้นไปจากห้าอยู่ข้างล่างเป็นบวกย้ายขึ้นไปกลายเป็น ลบกำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังมาทำไมกันคูณกัน ดังนั้นเราก็จะได้ใคร ลบ x กำลังสองน้อยกว่าลบ x ถูกไหมคะ อ้าวทำไงต่อ ย้ายไปควรย้ายตัวมากไปหาตัวน้อยตัวน้อยอยู่ที่เดิมย้ายตัวมากมาหาข้างนี้กลายเป็นศูนย์ถูกไหมคะ อ้าวทำไงต่อ อันนี้แยกได้ไหมเป็นสองวงเล็บแยกไม่ได้ไม่มีพจน์ที่สามแต่ดึงตัวร่วมได้ตัวร่วมคือใครตัวร่วมคือ x ดึง x ออกไปตัวนี้เหลือใครมี x สองตัวดึงออกไปหนึ่งตัวเหลือ x ตัวนี้มีลบ x อยู่ดึง x ออกไปเหลือใคร ลบหนึ่งการดึงตัวร่วมคือการเอาตัวนั้นไปหารเอา x ออก x หารเป็นหนึ่งตัวตัดเหลือ x เอา x ออก x หารตัดเหลือหนึ่งเห็นไหมคะสิ่งที่เหลือเนาะ แล้วก็ทำไมมากกว่าศูนย์เหมือนเดิม เขียนใหม่กับด้านโดยทั่วไปเรานิยมให้ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ มากกว่าศูนย์อ้าวใครแก้อสมการได้จำได้ไหมแก้สมการ a คูณ b เท่ากับศูนย์จะได้ว่า a อาจจะเท่ากับศูนย์หรือ b อาจจะเท่ากับศูนย์ก็ได้ ดังนั้น x มาคนเดียวตัวนี้คำตอบเป็นอะไรแน่นอนศูนย์อันนี้ลบหนึ่งคำตอบเป็นแค่แน่นอนหนึ่งอ้าวแสดงว่าช่วงคำตอบของเราอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งถูกไหมคะ ระหว่างศูนย์กับหนึ่งแต่ทีนี้ทำไมเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวตอบยังไงใครจำได้ขวามือสุดเป็นบวกลบบวกจำได้ไหมคะอ่าบวกลบบวกทีนี้วงกลมโป่งหรือทึบ วงกลมโป่งเพราะว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะแล้วดูเครื่องหมายทำไมอ้าวครูลืมกลับด้านใช่ไหมเนี่ยครูสลับขออภัยนะอันนี้ต้องกลับด้านนะเพราะอะไรสาเหตุต้องกลับด้านเพราะว่าคุณครูย้ายอันนี้มาอยู่ถูกไหมคะอ้าวสิ่งที่เราได้สมการมันทำไมกว่าศูนย์มากกว่าเมื่อไหร่มากกว่าเราเอาเฉพาะช่วงที่เป็นอะไรบวกนี่ช่วงที่เป็นบวกก็กลายเป็นคำตอบช่วงที่เป็นบวกก็เป็นคำตอบนี่ก็คือคำตอบนั่นเองเพราะฉะนั้นอะไรเพราะฉะนั้น x โดยที่ x ทำไม x น้อยกว่าศูนย์หรือ x ทำไมมากกว่าหนึ่งนั่นเองหรือถ้าเราจะตอบเป็นช่วงได้ไหมได้ใครลบ infinity ถึงศูนย์โป่ง union union คือเอาหมดเลยหนึ่งไปจนถึง infinity ตอบแบบนี้ก็ได้นะคะอ้าวทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันอ้าวแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งว่าไงใครแก้ได้ใครทำได้ทำเลยไม่ต้องรอฐานเป็นสี่ สี่ สี่เกิดจากอะไรสองอ่ะครูขยายจะได้ตัวโตๆสองกำลังสองเบิ้ล สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งกำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังมาคูณกันครูเขียนทีเดียวเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่ะอ้าวหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สอง หกสิบสอง สอง สี่ แปด สอง สามสิบสอง สอง สิบหก สอง แปด สอง สี่ และสอง สอง กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ได้เจ็ดตัวก็ได้สองยกกำลังเจ็ดฐานเหมือนกันหรือยังเหมือนกันแล้วอันนี้จะใช้ได้ต้องคูณเข้าไปก่อนนะคะถ้าไม่คูณมันจะผิดนะลูกกลายเป็นอะไรสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณ สอง เอ็กซ์ เป็น สี่ เอ็กซ์ สองคูณหนึ่งเป็นสองบวกสองมากกว่าเจ็ดอ้าวย้ายใครไปก่อนเลย เหลือ สี่ x มากกว่า เจ็ด ลบ สอง เจ็ด ลบ สอง ได้ใคร ห้า อยากรู้แค่ x เอา สี่ มาหาร ได้คำตอบมาแล้ว วาดรูปเลยปื๊ด มีใครอยู่ ห้า ส่วน สี่ วงกลม โปร่ง ไปทางขวา เพราะมันทำไม มากกว่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x เอา x เพราะฉะนั้นคำตอบ x โดยที่ x มากกว่า ห้า ส่วน สี่ นั่นเองนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สองให้ทำเอง ข้อที่สอง มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามทำไงดี เหมือนเดิมทำฐานก่อน หกสิบสี่ เอาเมื่อกี้เราลบไปแล้วเนาะ หกสิบสี่ หกสิบสี่ สอง สามสิบสอง สอง สิบหก สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัว อ้าว ได้สองกำลังหก เบิ้ลลบ สอง x มากกว่าอันกี้สองกำลังห้าเนาะ สามสิบสอง เมื่อกี้ เบิ้ลหนึ่งลบ สาม x อ้าว ทำไงต่อคะ คูณเข้าไปข้างใน หกคูณสอง หก สอง สิบสอง ติด ลบ สิบสอง x มากกว่าคูณเข้าไป ห้า หนึ่ง ห้า เห็นไหมคะ ห้าคูณลบสาม สาม ห้า สิบห้า x การแก้สมการครูบอกว่าไง ย้ายตัวน้อย ย้ายตัวน้อยไปหาตัวมาก ลบสิบห้ากับลบสิบสอง ใครมาก ลบสิบสอง มากอยู่ที่เดิม ย้าย สิบห้า มาบวก นักเรียนสังเกต อันนี้อาสมการกลับด้านไหมคะ ไม่กลับนะ สาเหตุที่ไม่กลับเพราะอันเนี้ยเป็นการย้ายลบมาบวก เราอะสมการจะกลับด้านก็ต่อเมื่อคูณหรือหารด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ เพราะฉะนั้นได้ใคร ได้ สาม x มากกว่า ห้า เพราะฉะนั้น x มากกว่า ห้า ส่วน สาม ข้อนี้โจทย์จะคล้ายๆกับข้อแรกเลยเนาะ ลักษณะปึ๊บมี ห้า ส่วน สาม อยู่วงกลมโป่งไปทางขวามีหัวลูกศร เพราะบอกว่ายังมีอีกเยอะ x โดยที่ x มากกว่า ห้า ส่วน สาม ทันนะคะ นักเรียนจดด้วยเนาะ ถึงไม่ต้องทำเองแต่ก็ต้องจดลงไปนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ทำไง ห้า กำลังลบ x กำลังสอง ฝั่งซ้าย ย้ายขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังลบหนึ่ง เอาครูใส่เครื่องหมายเท่ากับเฉย มากกว่า เพราะฉะนั้นได้ลบ x กำลังสองมากกว่าลบหนึ่ง ทำไงต่อ ควรเอา x กำลังสองให้มาเป็นบวกใช่ไหมคะ อ้าวย้ายมาไว้ฝั่งนี้ ได้อะไร เขาเรียกว่าอะไร ผลต่างกำลังสองใช่ป่ะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังจำได้ไหม หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง อันนี้ก็ทำไม น้อยกว่าศูนย์ถูกไหมคะ เอาย้ายมาไว้ฝั่งขวาฝั่งซ้าย x บวก x ลบ เอา ย้ายอะสมการทำไมเปลี่ยนด้านน้อยกว่าศูนย์ตัวนี้ถ้าถอดออกมาได้ลบหนึ่งแก้ออกมาได้ใคร หนึ่ง เราต้องแก้ก่อนเราถึงจะหาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งกับหนึ่ง วงกลมโปร่งหรือทึบ ทึบ ถ้าเมื่อไหร่มีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวทำง่ายใส่เครื่องหมายขวามือสุดบวกลบ บวก แล้วมันเครื่องหมายอะไรน้อยกว่าน้อยกว่าเราจะเอาช่วงที่เป็นอะไร ลบนะคะคำตอบจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้แล้วเพราะฉะนั้น x โดยที่ x มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ แบตครูจะหมดแล้วจะเฉลยทันไหมเนาะ อ้าวข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเป็นค่าสมบูรณ์อีกแล้วว่าไงแปด สองกำลังสามค่าสมบูรณ์ของ x มากกว่าสองกำลังอะไรหกสิบสี่นี่ไงมีแล้วอยู่ข้างบนนี้ใช่เปล่า กำลังหก เราก็ใส่เลยกำลังหก อ้าวได้ค่ะ สามค่าสมบูรณ์ของ x มากกว่าหกค่าสมบูรณ์ของ x มากกว่าหกหารสาม ค่าสมบูรณ์ของ x มากกว่าสอง คำว่ามากกว่าสองค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ เราจะถอด x ได้อะไรคะ เพราะฉะนั้น x ก็ต้องได้ใคร ถอดออกมาได้สองกับได้ลบสองใช่ไหมคะแต่อะสมการไม่เหมือนสมการเนาะอ้าวเราก็มีสองลบสองกับสอง คำตอบมีมากกว่าหนึ่งตัวบวกลบบวกวงกลมทำไมโปร่งเพราะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเป็นอะไรมากกว่าเอาช่วงที่เป็นบวกเพราะฉะนั้นนี่ได้แล้วคำตอบ นี่ก็คือคำตอบของอสมการข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้น x โดยที่ทำไม โดยที่ x น้อยกว่าลบสอง หรือ X มากกว่าสองก็ได้นะคะ ข้อที่หก ถ้าแบตกูหมดที่เหลือเราจะต้องทำเองเนาะ ข้อที่หกมาอีกแล้วเราเคยเจอโจทย์แบบนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมคะตอนเราแก้สมการ exponential เมื่อไหร่ก็ตามที่สมการติดรูทเราต้องกำจัดรูทเมื่อไหร่ติดรากกำจัดรากใช่ไหมคะ กำลังเป็นหนึ่งส่วนสองกำจัดยังไงล่างถึงหมดส่วนสองคือรากที่สองถูกไหมคะกำจัดโดยการเอาอะไรมาคูณเอาสองมาคูณเพื่อให้ตัวรากหมดไปใช่ไหมคะเวลาคูณอะไรต้องคูณทั้งสองข้างจำได้ไหมสองลบ x กำลังหนึ่งส่วนสองเป็นห้าโจทย์ คูณสองก็คูณทั้งสองข้าง ข้างนี้สองตัดสองหมดไหมหมดข้างซ้ายเหลือสองลบ x ข้างขวาห้า ห้า ยี่สิบห้า อยากรู้ x ทำไงมากกว่ายี่สิบห้าลบสอง ยี่สิบห้าลบสองอ้าวหน้า x ต้องทำไมด้วยติดลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นได้ลบ x มากกว่ายี่สิบสามแต่ x ควรติดลบไหมลูกไม่ควรดังนั้นทำอะไรเข้าไป เอาลบหนึ่งคูณทั้งสองข้างเอาลบหนึ่งคูณปุ๊บทำไมอะสมการทำไมทันทีกลับด้านทันทีถูกไหมคะ กลายเป็น x น้อยกว่าลบ ยี่สิบสาม ข้อนี้เหมือนยากแต่ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ มีลบยี่สิบสามวงกลมทำไม ทึบน้อยกว่าไปทางซ้ายถ้ามีตัวเดียวใส่ได้เลยแต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งตัวใส่บวกลบบวกให้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น x โดยที่ x น้อยกว่าลบ ยี่สิบสามเป็นคำตอบ ดูข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดก็เหมือนยากแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะ เอาตัวที่หนึ่งติดรูททำไงเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อนได้อะไร สองกำลังหนึ่งส่วนสอง สิบหก สองกำลังสี่เบิ้ล เบิ้ลลบ x เนาะ เบิ้ลลบ x น้อยกว่าอะไร สองกำลังลบหนึ่งเบิ้ล x สามสิบสองอ่ะ ใครคิดในใจจำได้แล้วสองกำลังห้าเบิ้ล x เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายนักเรียนสังเกตฐานเหมือนกันคูณกันจับชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ บวกกันได้หนึ่งส่วนสองบวก บวกลบ สี่เอ็กซ์ นะคะ น้อยกว่าสองกำลังคูณเข้าไปกลายเป็นลบ x บวก ห้าเอ็กซ์ ลบ x บวก ห้าเอ็กซ์ ได้กี่ x ได้ สี่เอ็กซ์ ข้างนี้ บวกได้ไหม ไม่ได้ คาไว้บวกเจอลบกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่งส่วนสองลบ สี่เอ็กซ์ น้อยกว่า สี่เอ็กซ์ ย้ายใครไปคะลูก ย้าย สี่เอ็กซ์ ใช่ไหม ย้ายตัวลบมาบวกซะ กลายเป็น สี่เอ็กซ์ บวก สี่เอ็กซ์ เท่า มากกว่าหนึ่งส่วนสอง สี่บวกสี่เป็น แปด แปด เอ็กซ์ มากกว่าหนึ่งส่วนสอง พอไหมเนี่ย ดีนะเป็นข้อสุดท้าย อยากรู้แค่ x คูณต้องเอามาทำไม หาร คูณต้องเอามาหาร จากนั้นทำไม แบบนี้เท่ากับเปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้น หนึ่งส่วนสิบหก น้อยกว่า x หรือ x มากกว่าหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเองกลับด้านกันเนาะ ก็จะได้ หนึ่งส่วนสิบหก วงกลมโปร่ง มากกว่าไปทางขวาและมีหัวลูกศรมากกว่าแบบหาที่สิ้นสุดไม่ได้ เพราะฉะนั้น x โดยที่ x มากกว่าหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเองนะคะ ใครงงเนาะสงสัยถามในไลน์ได้เลย การบ้านของนักเรียนวันนี้ ห้า คะแนนเหมือนกัน มีอยู่แค่ สอง ข้อคือข้อ สอง กับข้อ แปด นะคะ ค่ะ ตั้งใจทำงานเนาะ ไม่ได้ให้รีบถาม